สวัสดีครับผมนายศิวกร แก้วอร่ามนะครับวันนี้ผมจะมาติดตั้ง Debian นะครับว่าหลักการของเขานี่จะทำยังไงบ้างนะครับผม ซึ่งตอนแรกนะครับผมจะตั้งชื่อเป็นตัวประจำตัวเลขของนักศึกษานะครับผม เสร็จแล้วให้ผมไปเลือกชนิดที่ของ Linux นะครับแล้วก็ Subtype จะเป็นของตัว Debian แล้วตัวรุ่นจะเป็นตัวของ 32 นะครับเพื่อจะได้เป็นตัวของตัวแนะนำเลยครับผม ซึ่งต่อมาจะทำการเพิ่มแรมนะครับเป็น 4,000 เมกแล้วก็ CPU เพิ่มเป็น 4 นะครับ ทำการถัดไปครับผมแล้วกด finish ไปได้เลยครับ ทีนี้ ทำการตั้งค่าก่อนนะครับซึ่งการตั้งค่านี้เราจะต้อง ให้ ISO ของ Debian นะครับทำการรันตัวมันได้นะครับ ซึ่งเราไปกด ตัวการตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วให้เราไปเลือกที่หน่วยเก็บข้อมูล เลือกตัวนี้นะครับจะเป็นตัวว่างเสร็จว่าให้เรากดตัวขวาสุดแล้วให้เลือกตัว ISO ของตัว Debian นี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วกดตกลง เสร็จแล้วเราก็กดเริ่มได้เลย ตัว ISO จะทำการรันตัวโปรแกรมของ Debian นี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาถึงหน้านี้ให้เราทำการกด install ครับ รอสักครู่ ให้เราเลือก English นะครับแล้วก็ เลือกตัว Other ครับผม เสร็จแล้วให้เลือกตัว ถัดไปคือ Asia นะครับผม เสร็จแล้วเราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดจนถึงให้เลือก Thailand นะครับ เราก็กด United States ไปเลย แล้วก็ตัว American English นะครับ จากนั้นรอสักครู่
นะ
ให้เรากำหนดชื่อคอมพิวเตอร์ของตัวเองนะครับหรือ host ของผมจะใส่เป็นตัว รหัสนักศึกษาประจำตัวนะครับผม
ใส่ หน้า ดีกว่า
โอเคเสร็จว่าตัวโดเมนนะครับผมจะใส่เป็นตัวชื่อของตัวเองนะครับผม ขั้นตอนนี้ผมจะใส่ตัวรหัสผ่านเล็กๆน้อยๆครับผมสำหรับตัวเองที่จะจำได้นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็น full name สำหรับ user ใหม่นะครับ ผมก็ใส่ตัว user ไปเลยครับผม แล้วก็รหัสผ่านของตัว user อีกรอบนะครับ ซึ่งจะให้ยืนยันอีกรอบแล้วก็ใส่ไปเลยครับ การที่เราสร้างชื่อ host หรือชื่อ user เพื่อที่จะได้เพิ่มความปลอดภัยในการเข้าข้อมูลนะครับ ส่วนต่อมานะครับผมจะเลือก guided นะครับเสร็จก็เลือกตัว partition ไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เลือกตัวด้านล่างสุด separate home นะครับ เสร็จแล้วให้กด finishing partition นะครับผม ซึ่งระบบจะทำการสร้าง partition นะครับผม ให้เรากด yes นะครับ เพราะเนื่องจากว่าระบบจะต้องการเพื่อสร้างตัวข้อมูลมาให้กับการเข้าถึงข้อมูลของแต่ละอย่างนะครับ ทีนี้เราก็รอการติดตั้งของตัวระบบไปก่อนนะครับ เมื่อถึงหน้าต่างตัวนี้ให้กด no ไปนะครับ มีหน้าต่างตัวนี้ให้กด no ไปครับ เพราะเราไม่ต้องการกำหนดตัว Network Mirror เลือก no ครับ เราจะไม่สำรวจซอฟต์แวร์ตัวอื่น เนื่องจากว่าจะรันส่งข้อมูลให้กับทางผู้พัฒนานะครับ เรากด no ไป ทีนี้เราให้เลือกตัวนี้ 2 ตัวออกนะครับ แล้วก็ให้เลือกตัว SSH Server นะครับ 2 ตัวนี้ และให้ทำการกด continue ครับผม ถึงตรงนี้นะครับ ให้เรากดตัว yes ไปนะครับ เพราะว่าตัว GRUB นี้ตัว boot loader นะครับผมจะเป็นตัว drive หลักนะครับ แล้วให้เราทำการเลือกตัว 2 นะครับ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จให้เราทำการ reboot ตัวเครื่องนะครับผม โดยกด continue ไปเลย หลังจากนั้นก็ปล่อยให้ตัวโปรแกรมรันไปเองนะครับ เพื่อบูตตัวโปรแกรมของ Debian ไปนะครับผม เมื่อหลังจากนั้นนะครับ ระบบตัวโปรแกรมจะทำการให้เราล็อกอินนะครับผมโดยผมจะใช้ user แล้วก็รหัสผ่านของผมนะครับ แค่นี้ก็เราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้แล้วครับผม ขอบคุณมากครับ